ผู้ปกครองพร้อมไหมคะ โอ้ไม่ได้ยินเสียงผู้ปกครองเราไม่เปิดเพลงค่ะผู้ปกครองพร้อมไหมคะ โอ้ปรบเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะคะ
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันคืนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนี ไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล